สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้ในเรื่องของเหรียญ10 บาทนะครับที่มีกระแสแรงนะครับแล้วก็มีทุกท่านนั้นให้ความสนใจและส่งเข้ามาสอบถามจำนวนมากครับและก็ผมก็ยินดีที่จะประกาศรับซื้อด้วยนะครับสภาพสวยๆในราคาเหรียญละ 5,000 บาทในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากรบกวนเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายชัดเจนนะครับว่าแบบไหนที่นักสะสมเขาเล่นหากันและมีราคาซื้อขายกันสูงถึง 5,000 บาทจริงนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับข้อความของเพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับมาดูในส่วนของเหรียญที่ผมจะพูดถึงในต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆครับเกิดว่าใครมีในส่วนของเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับในส่วนของเหรียญ10 บาทนี่นะครับจะมีอยู่2ลักษณะด้วยกันนะครับนะฮะในส่วนของเหรียญ10 บาทจะมีอยู่2ลักษณะก็คือนะครับเรียกกันในกลุ่มนักสะสมฝั่งซ้ายว่าพระเศียรเล็กครับพระเศียรเล็กเนี่ยนะครับจะมีตั้งแต่ปีนะครับ2531 เป็นต้นมานะครับมาจบที่ปี 2551 นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายเป็นพระเศียรใหญ่ในปี 2551 นะครับนะฮะในปีเดียวกันแต่จะมี2แบบนะครับคือจะมีทั้งพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับว่านะฮะพระเศียรใหญ่ในปี 2551 นั้นมีการผลิตหรือเปล่าต้องยืนยันว่ามีการผลิตอยู่นะครับแล้วก็พระเศียรเล็กก็จะมีเหมือนกันในปี 2551 นะครับพระเศียรใหญ่ 51 มาจนถึงปัจจุบันนะครับจนมาถึงการเปลี่ยนรัชกาลเป็นในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเองครับทุกท่านครับเหรียญที่นักสะสมเขาเล่นหากัน นะครับในกลุ่มนักสะสมที่เป็นพระเศียรใหญ่นั้นนะครับให้เพื่อนๆสังเกตก่อนนำไปใช้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรูปลักษณ์ของเหรียญให้ฟังนะครับในส่วนของเหรียญที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีข้อความฝั่งซ้ายว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ใช่ไหมครับที่เราเห็นกันอยู่ด้านหลังเป็นแบบไหนของเหรียญ ในปัจจุบันที่พบเจอนะครับก็คือนะครับด้านหลังเนี่ยนะฮะอยู่ตรงกลางจะเป็นวัดอรุณนะฮะเป็นรูปของวัดอรุณจะมีข้อความว่าประเทศไทยมีอักษรเบรลแล้วก็นะครับพศบอกด้านล่างบอกราคาคือ10 บาทครับ นั่นคือเหรียญที่เราค้นหากันได้ง่ายที่สุดครับก็คือด้านหน้าเป็นหัวด้านหลังเป็นก้อยที่เรียกกันง่ายๆนะครับแต่ว่าเหรียญนะฮะที่นักสะสมเนี่ย นะครับเขาเล่นหากันแล้วก็มีการค้นหากันแล้วก็พบเจอกันหลายเหรียญเลยทีเดียว มีราคาสูงถึง 5,000 บาทบวกนะฮะ Siam Channel ประกันราคาแล้วก็รับซื้อกับเพื่อนๆนะครับสภาพสวยๆนะครับก็คือ 5,000 บาทนะฮะต่อเหรียญนะครับก็คือจะมีลักษณะแบบนี้ฟังคำบรรยายดีๆนะครับในส่วนของเหรียญทั่วไปที่เราพบเจอ ก็คือจะมี พระบรมรูปของพระองค์ท่านใช่ไหมครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นวัดอรุณใช่ไหมครับที่เราพบเจอแต่เหรียญที่กลุ่มนักสะสมเขาเล่นหากันจริงๆและมีราคาเล่นหากันแรงๆจริงๆเนี่ย คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9แต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะฮะที่อยู่ที่บ้านนะครับที่ฟังอยู่นี่ครับ จับเหรียญ10ของท่านพลิกกลับมาแบบนี้แล้วปรากฏว่าไม่เจอวัดอรุณแต่กลายเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9เหมือนกัน นะครับฟังนะครับนะฮะจุดที่ท่านควรสังเกตนะครับพลิกดูก่อนใช้นะครับมีราคา 5,000 นะครับคือด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9พระเศียรใหญ่แบบนี้แหละนะครับและพลิกกลับมาแล้วก็เป็น พระบรมรูปของพระองค์ท่านอีกครั้งหนึ่งก็คือหัวหัวนั่นเอง นะครับที่นักสะสมเขาเล่นหากันจริงนะครับไม่ใช่แบบมีด้าน หน้าเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังเป็นวัดอรุณแบบนี้และ 5,000 ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับแต่ถ้าท่านพลิกกลับมานะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านพลิกกลับมาด้านหลังแล้วก็เป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านเรียกว่าหัวหัวนะครับหัวหัวนะฮะแบบนี้มีราคาครับหลายคนอาจจะไม่เคยพบเจอนะครับก็อาจจะบอกว่านะครับเป็นไปไม่ได้หรืออาจจะไม่มีจริงผมขอยืนยัน ด้วยเกียรติของ Siam Channel นะครับมีการพบเจอกันหลายเหรียญมากนะฮะ หัวหัวก้อยๆเนี่ยนะครับแล้วก็นะฮะเนี่ยฮะอย่างเช่นเหรียญ1บาทนี่นะฮะเหรียญ1บาทเนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ยยังมีเลยเพื่อนๆดูนะครับดูนะครับเหรียญนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูเห็นไหมฮะ จะมีก้อยๆเห็นไหมครับเนี่ยฮะเหรียญ1บาทยังมีเลยเห็นไหมครับมีก้อยๆเห็นไหมครับเนี่ยยังมีผมมี2เหรียญด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะนี่เหรียญ50สตางค์นะครับนี่คือตราแผ่นดินพอหมุนกลับมาก็ยังมีตราแผ่นดินเห็นไหมครับเกิดขึ้นได้จริงๆครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับในส่วนของเหรียญนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นหัวหัวก้อยๆที่เป็นพระเศียรใหญ่เนี่ยก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับจึงอยากจะฝากไปถึงเพื่อนๆนักสะสมนะครับเพื่อเป็นข้อคิดที่หนึ่งนะครับเหรียญไหนที่มีราคาแพงเนี่ย อาจจะมีนะครับกลุ่มคนหัวใสจัดทำเหรียญขึ้นมาเป็นหัวหัวก้อยๆนะครับอาจจะมีการผ่าเหรียญด้วยการแปะนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่มีความชำนาญหรือว่านะครับไม่เชี่ยวชาญในเรื่องของการ ดูเหรียญนั้นอาจจะไปเจอเหรียญลอกเลียนแบบหรือเหรียญปลอมแปลงขึ้นมานะครับแล้วส่งเข้ามาขายเนี่ยนะครับหัวหัวก้อยๆนี่นะครับแล้วเราตรวจสอบว่าเป็นของลอกเลียนแบบหรือจัดทำขึ้นมาใหม่นั้นใครขออนุญาตไม่รับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆหาเอานะครับอย่าซื้อมาถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอนะครับด้านหน้าพลิกกลับมาแล้วเป็นด้านหน้าเหมือนกันหรือว่าด้านก้อยนะครับพลิกกลับมาก็เป็นก้อยเหมือนกันนะครับแล้วไม่มั่นใจว่าเหรียญน่ะนะครับเป็นของแท้หรือของลอกเลียนแบบนะครับอยากจะสอบถามมาที่ Siam Channel ก็ขออนุญาตบอก ID ครับ นี่คือช่องทางติดต่อนะครับของเรานะครับมี 3 ID ด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการพูดคุยสดกับ Siam Channel ก็นะครับแอดไปที่สยาม FC ด้านบนนะครับส่วนด้านล่างนั้นเป็น LINE แอดตอบกลับอัตโนมัติอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวติดต่อไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าของท่านไม่ตรงสเปคหรือไม่ใช่สิ่งที่เราประกาศตามหาใครขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับนะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นส่งข้อความจำนวนมากนะครับเข้ามาขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นคำตอบที่ดีให้กับเพื่อนๆนักสะสมที่สอบถามเข้ามาจำนวนมากนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์คลิปให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ